Marine MEA ทีมปฏิบัติการทางน้ำ พร้อมยกระดับบริการผู้ใช้ไฟฟ้าพื้นที่ริมน้ำ ชายฝั่งทะเล ดูแลระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง ปลอดภัย รองรับทุกสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง MEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบให้บริการจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบแปด เขต ดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ สี่จุดหนึ่งแปด ล้านราย โดยมีจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีพื้นที่ริมน้ำและชายฝั่งทะเลอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด แสนราย พื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบสอง เขต จึงได้จัดตั้งทีม Marine MEA ที่เป็นงานภาคสนามสายอากาศทางน้ำ เพื่อรองรับการปฏิบัติงานทางน้ำของ MEA ด้วยบริการที่มีประสิทธิภาพ
เรามีทีมงานที่เข้มแข็งดูแลลูกค้าหลากหลายนะครับ ทั้งลูกค้าที่อยู่บนฝั่ง ลูกค้าที่อยู่เรียกว่าในทะเลนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกค้าคนสุดท้ายอ่ะ
โดยได้มีการวางแผนมาตรการความปลอดภัยด้านระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง ทั้งบริการปักเสาพาดสายในน้ำ การแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องด้วยเรือแก้ไฟ และเรือปักเสาพาดสายในน้ำ ติดตั้งอุปกรณ์ระบบจำหน่ายไฟฟ้าต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐาน การตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา การดูแลช่วยเหลือประชาชนในการรื้อย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้า นอกจากนี้ MEA ยังได้นำนวัตกรรมเข้ามาช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน ตลอดจนทีมปฏิบัติการดังกล่าว ยังมีความพร้อมในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง